สวัสดีครับ เจอกับซุ้มตอง เก้าเก้า เนาะ การพัฒนาไก่ชน ชมรมพัฒนาไก่ชนหนองบัวลำพูนะครับ คือวันนี้ก็ จะมาพูดประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับการเพาะพันธุ์ไก่ชน นะครับ เพาะพันธุ์ไก่ ข้ามสาย ข้ามสาย อี พี แรกคือข้ามสายเกี่ยวกับปากก๋อยกับ พม่านะครับ ปากก๋อยกับพม่าเนาะ ปากก๋อยเป็นไก่บุก พม่าเป็นไก่แข้งหน้าโยนนะแต่วันนี้มามาพูดคุยเกี่ยวกับพม่าบวกพม่านะครับ พม่าตัวหนึ่งเป็นไก่เดินตีจิ้มตีหยิบตีหน้าหงอนแม่นมากนะครับ ตีแผลหูแผลตาเนาะ พม่าเป็นแม่แม่พันธุ์เป็นไก่เปิด เปิดสาดโยนสาดโยนโยกหลบสาดโยนนะครับ เป็นไก่รอรับนะครับ ดูว่าสายเลือดเข้ากันไหมเนาะ การพัฒนาไก่ ไม่มีตายตัวนะครับ อยู่ที่เลือดพ่อกับเลือดแม่ข้นเข้ากันนะ คือจะได้ตัวเก่งนะ ผมเพาะชุดนั้น ได้ตัวผู้สามตัว ตัวผู้สามตัว ตัวเมีย ห้าตัว เป็นไก่แปดตัวนะครับ เคยเพาะไว้นานแล้วครับ นานแล้ว ประมาณสิบปีที่แล้วเนาะ เคยเพาะ ไก่ชุดนั้นสามตัวใช้ได้หมดนะ ใช้ได้หมด เก่งคนละแบบนะ ตัวที่เก่ง ที่ได้ชนหลักหมื่นก็จะมีตัว ตัวน้องสุดที่ที่ชนเหมือนแม่ครับ เป็นแข้งหน้าโยนโยนโยน แล้วก็จะมี เป็นไก่บุก แต่ไม่เป็นไก่ถอยเหมือนแม่นะ แต่แต่แข้งหน้านี่ถี่เหมือนแม่นะครับ ตัวนั้นเหมือนแม่อยู่ประมาณสองตัวมีแข้งหน้าถี่ถี่เหมือนแม่นะ คือคือไม่ไม่ใกล้ตัวไม่จวนตัวจริงจะไม่ใช้ปากเลยครับ จะเปิดโยกเปิดโยกเปิดนะครับ เป็นไก่เดินเป็นไก่บุกเหมือนพ่อนะ สีสันก็เหมือนพ่อเนาะตัวหนึ่งสีสันเหมือนแม่นะครับ แม่จะเป็นสีเหลือง สีเหลืองทองลายลายนะ ลายลายแบบคล้ายๆไก่ป่าเนาะ ส่วนพ่อจะเป็นสี สีแดงแดงกดกดนะครับ สีแดงแดงกดกดเนาะลูกออกมาก็จะมี มีออกเป็นสี เป็นสีเหลืองๆเหมือนแม่นะ จะเยียก็ไม่เยียสองตัวแล้วก็สีเหมือนพ่อของตัว ตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่งจะเป็นตัวโยนครับ เป็นตัวโยนโยนเปิดโยนอัดนะครับ เดินลุยเหมือนพ่อแต่มีแข้งหน้าถี่นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ พม่าบวกพม่าถือว่าเลือดเข้ากันดีครับ ได้ชนแพงนะ แต่ไก่วาสนาน้อยไป ถือว่าเป็นไก่เก่งครับ มีตีหักตีชัก เหมือนเหมือนเหมือนแม่ เหมือนเหล่าแม่ครับ ตีหักตีชักนะ ก็ชนะมาสองเที่ยวตัวนั้นนะ อีกตัวหนึ่งหมากัดตาย อีกตัวหนึ่งก็ได้ไปชนประมาณหลัก สองหมื่นสี่ ข้าง สองหมื่นสี่ เนาะ ก็ถือว่าเก่งถือว่าเก่งครับถือว่าเก่งแต่วาสนาน้อยเนาะ เป็นเป็น คือคนเลี้ยง คนเลี้ยงเลี้ยงตามบ้านเราเนาะเลี้ยงตามบ้านเราสมัยก่อน เมื่อประมาณสิบปีก็ถือว่าชนแพงนะชนหลักหมื่นนี่ถือว่าแพงข้างละสองหมื่นสองนี่ถือว่าแพงนะครับเมื่อก่อน เนาะก็ถือว่าประสบความสำเร็จเลือดเข้ากันได้ดีนะครับเนาะคือเป็นจินตนาการของผมผมไม่ได้เมื่อก่อนสื่อสารทางโซเชียลไม่ได้เก่งอย่างนี้นะครับมีแต่อ่านหนังสือ แล้วก็จินตนาการไปว่าเอ๊ะถ้าเราผสมไก่ออกมาแบบนี้แบบนี้ลูกออกมาจะเป็นแบบไหนนะครับนั่นคือจินตนาการของเราเลยนะครับนั่นคือประสบการณ์เกี่ยวกับการผสมไก่เนาะถามว่าได้ชนหลักแสนหลักล้านไหมเมื่อก่อนโซเชียลมันไม่มีเนาะโซเชียลไม่มีแล้ว อัตราค่าค่าเงินบาทมันก็ ก็มีคุณค่านะ แต่มันมันไม่แพงเหมือนทุกวันนี้มันไม่นั่นเหมือนทุกวันนี้นะครับถือว่าประสบความสำเร็จนะครับพม่าแข้งหน้าแม่เป็นแข้งหน้า พ่อเป็นเดินจิ้มตีหยิบตีนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จออกมาก็ถือว่าโอเคมากครับเนาะคลิปนี้ก็ จะฝากประมาณนี้นะครับเนาะ คือการพัฒนาไก่คือแล้วแต่จินตนาการเราเลยอันนั้นตอนนั้นผมก็คือเข้ามาวงการเลี้ยงไก่ใหม่ๆเนาะเลี้ยงไก่ใหม่ๆคือชอบก็เลี้ยงครับเนาะอยากได้ไก่ออกมาแบบนี้มันนี้ก็จินตนาการไปเนาะตัวหนึ่งเดินตีจิ้มตีแบบเจ้าแดงเล็กของท่านสสเนาะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับแต่แข้งจะไม่ถี่เหมือนเจ้าแดงเล็กแต่ก็โอเคครับแม่นเนาะตีหูแม่นนะครับก็ชนะมาสองไก่ตัวนั้นก็ถือประสบความสำเร็จครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ